Jelly Mouth ปากวุ้นจอมเขมือบ สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดตัวนี้สร้างขึ้นโดยผู้ที่ใช้นามว่าเดนเบก ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สุดแสนที่พิลึกพิลั่น และพฤติกรรมที่สุดแสนพิสดาร มันจึงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ช่วงนี้ Jelly Mouth เป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างโดยรวมเป็นทรงกลม แต่มีแขนงหรือหนวด ยื่นออกมาจากลำตัวหลายเส้น กวัดแกว่งไปมายุบยับ เหมือนกับหนวดปลาหมึก มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูก เนื้อตัวของมันโปร่งใส เหมือน Jelly ตามชื่อ สีผิวของมันเป็นสีม่วงตลอดทั้งตัว สามารถมองเห็นทะลุผ่านร่างกายของมันได้ ข้างในร่างกายไม่ปรากฏว่ามีอวัยวะภายในอื่นใด มีเพียงด้านหน้าที่มีปากขนาดใหญ่ และเต็มไปด้วยฟันสีขาวเรียงรายอยู่ ปากของมันสามารถอ้าขยายได้กว้างเกือบเต็มใบหน้า ไม่ทราบน้ำหนักและขนาดที่แน่ชัด เพราะตัวของมันนั้นจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามอาหารที่มันกินเข้าไป แต่คาดว่าน้ำหนักของมันคงไม่มากนัก สังเกตจากการเคลื่อนไหวของมันนั้น จะล่องลอยอยู่ในอากาศไปมาได้ พฤติกรรมของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ ดูเหมือนจะไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไร มันไม่รู้สึกโกรธ เห็นใจหรือสงสาร มันไม่สนใจสิ่งอื่นใด นอกเหนือไปจากการหาอาหารตามสัญชาตญาณเท่านั้น ชีวิตมันถือกำเนิดมาเพื่อฆ่า และกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพียงอย่างเดียว เดนเบกได้อธิบายว่ารูปร่างภายนอกของเจลลี่เมาส์นั้น มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆอยู่สามระดับ ในร่างแรกนั้น เจลลี่เมาส์จะมีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ มันเหมือนกับลูกกลมๆเล็กๆสีม่วง ที่มีส่วนที่เป็นตะปุ่มตะป่ำยื่นออกมาเพียงเล็กน้อย ร่างกายของมันในช่วงนี้ น่าจะอาศัยกินเหยื่อจำพวกสัตว์ขนาดเล็ก โดยการเขมือบและดูดกลืนเข้าไป เพราะส่วนปากของมันยังไม่มีฟันงอกออกมา ในร่างที่สอง จะเห็นได้ว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากขึ้น หนวดของมันเริ่มยาวออกมามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปากของมันเริ่มปรากฏเขี้ยวสีขาวจำนวนมากออกมาแล้ว แต่มันก็ยังเป็นฟันซี่สั้นๆ ที่สามารถกัดกินได้เฉพาะสัตว์ที่ตัวโตขึ้นมาหน่อย อย่างจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ในร่างที่สาม ร่างสมบูรณ์ เราจะเห็นว่าร่างกายของมันมีพัฒนาการที่เต็มที่แล้ว เส้นสายที่เป็นหนวดของมันยาวออกมาทั่วร่างกายทุกทิศทาง เหมือนกับดอกไม้ที่บานอย่างเต็มที่ ปากของมันจะมีฟันที่แข็งแรงมากขึ้น และเริ่มปรากฏให้เห็นฟันแถวอื่นๆที่ขึ้นอยู่ข้างใน ในร่างนี้มันสามารถกินคนและสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง เท่าที่ความกว้างของปากมันจะเขมือบได้ เมื่อมันกินเหยื่อเข้าไป ร่างกายของมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และทำให้มันสามารถกินเหยื่อที่มีร่างกายขนาดใหญ่ได้มากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ อย่างไม่มีจำกัด ร่างกายของเจลลี่เมาส์นั้นมีความคล้ายคลึงกับ jellyfish หรือแมงกะพรุน มันมีร่างกายที่โปร่งแสงเหมือนกัน และยังมีหนวดหรือแขนงยาวๆออกมาจากลำตัวเหมือนกัน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว แมงกะพรุนก็เป็นสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลที่มีความอันตรายเช่นเดียวกัน เพราะมันมีพิษที่ทำให้คนที่สัมผัสบาดเจ็บได้ คล้ายๆกับกรดที่อยู่ในตัวของเจลลี่เมาส์ จึงมีผู้สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสายพันธุ์ใกล้เคียงกัน หรือไม่แน่ว่าเจลลี่เมาส์อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์มาจากแมงกะพรุนก็เป็นได้ มีความน่าสนใจและแปลกประหลาดอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ โดยปกติแล้วเจลลี่เมาส์จะกินสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันจะไม่กินเลย นั่นก็คือ The Smile Room สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเป็นฟันขนาดยักษ์ที่ชอบซ่อนแอบอยู่หลังประตูห้อง และรอคอยให้เหยื่อเข้ามาติดกับดักที่เราได้ทำความรู้จักกันมาแล้ว สัตว์ประหลาดทั้งสองตัวจะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ซึ่งก็น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองตัวนี้มันเป็นพันธมิตรกัน เพราะว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดในตระกูลเดียวกันก็เป็นได้ สังเกตจากปากของพวกมันที่มีความคล้ายคลึงกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ร่างกายของเจลลี่เมาส์นั้นส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นวุ้นหรือเจลลี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือส่วนที่เป็นกรด เมื่อปากของมันได้เขมือบกินร่างของสิ่งมีชีวิตเข้าไปแล้ว มันก็จะใช้กรดในร่างกายย่อยสลายเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ร่างกายของมันขยายใหญ่และแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ส่วนหนวดของมันนั้นก็สามารถยืดหยุ่นได้พอสมควร มันสามารถใช้จับยึดร่างของเหยื่อ รวมถึงใช้ในการโจมตีขั้นพื้นฐาน อย่างเช่นใช้ตบหรือตีได้ นอกจากนั้นเมื่อร่างของมันขยายใหญ่ขึ้น ตามจำนวนอาหารที่มันกินเข้าไปแล้ว มันก็ยังสามารถใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ โจมตีด้วยการกระโดดทับ และใช้ร่างที่เป็นวุ้นของมัน เคลือบเหยื่อเอาไว้ ไม่ให้สามารถขยับตัวหรือดิ้นได้ การกำจัดเจลลี่เมาส์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะร่างกายของมันมีความยืดหยุ่นสูง ผิวหนังของมันเหนียว คล้ายๆกับยางใสๆ ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี เมื่อมันถูกโจมตี มันจะบาดเจ็บน้อยมาก และร่างกายของมันดูเหมือนจะไม่มีระบบประสาทสัมผัสใดๆ มันจึงไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด ชีวิตของมันขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบเถื่อนเหมือนสัตว์ร้าย ที่ต้องการฆ่าเพื่อหาอาหารเพียงอย่างเดียว นอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่สนอะไร เพราะฉะนั้นเจลลี่เมาส์จึงถือเป็นอีกหนึ่งสัตว์ประหลาดที่อันตรายที่สุดตัวหนึ่ง ที่เราต้องคอยระวังและหาทางป้องกันเอาไว้ให้ดี และวิธีป้องกันตัวที่ดีที่สุดก็คือ รีบหนีไปให้ไกลจากมันนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ Jelly Mouth เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย